มาโพดแท้เนาะ
บ่รู้สึก
ไม่ต้องจับผิวเพราะมันไม่ผิวเพิ่งกินไป
โอ้
เกือม
ไม่รู้สึกร่างกายเป็นยังไงดี
เกือมเกือม
เพลียไหมอะไรไหม
เชิด ย่างเชิด
ปุ๊ก ปุ๊ก มาเนี่ยรถกำลังจะมารับ
รถมารับเราเหรอ
รถกำลังจะมารับมาพี่ ทะเล
พุ่นอีแคทมาแล้วพุ่น มันไปไสมา
กินข้าวค่ะ
เอ้ย
อ๋อมันไปซักผ้า ผ้ากำลังจะเสร็จ
ลูกข่อยได้ที่นี่ บ่พุ่นอยู่นำกันพุ่นหาต้ม มันลงตาโดนแล้วตัวนั้น อ่ะ แกะ แกะ โอ้ย สะออนมาลัยต้นกล้ากับ
เนอะ
มานะ
ของมานะ
ต้นน้ำ บ่แม่นต้นกล้า หาต้มมึง
มีคนมาต้นกล้าไปอาย
อะไรนะ ไปไหน ไป ไป น้องจูนมันเอาผ้ามันมาตากไป
มันมีดอก มาค่ะ มาเร็ว ค่ารถเนี่ย ค่าเด็กน้อยกำลังตากผ้าแล้ว แล้วก็จะไปเลย
ชุดมาใส่คือตายมันแท้
ปลิ
มีเอ ชุดมาใส่คือแท้
กระเป๋า สาด ผม หุ่น ชุด แมตช์นี้แมตช์นี้แมตช์เดียวนะ แมตช์หน้าอย่านะ
เอาอีหลี กูบอกกับแม่เอ เอ้า แม่เอ คือว่าคือฮอดอีปุกเลยชุดนี้มาซื้อก่อนวะ คือคักเบิ่งลายเสีย แต่ว่าซักให้กูเลยเด้อแม่ สิเอาไปแล้วก็ได้ ซักให้ได้ใส่ต่อเลยเด้อ อย่าเอาไปถิ่มเด้อ
เราต้องไปโซนหน้ามันจะมีของเนาะ
ใช่
ตามเจ้าเดิมเนาะ
ใช่ใช่ แต่ตรงนั้นแหละมันต้องแบบนั่น
หลาย
เอาดีๆนะ แบบว่า นี่ก็อยากได้รถเหมาอยู่นะแม่ ไปหลายคนเลย มันมีเจ้าเชื่อปะ ก็ออกกันคนละ เดี๋ยวคนละ 100 อะไรอย่างงี้เนาะแม่เนาะ ไม่ รถเช่าก็ได้แม่ เช่าทั้งวันอะ วันละ 1,000 กว่าบาท เอาจริง
ไปไหนอะ
ก็เช่าไปขับไปทะเลแล้วก็ขับ
ทำไมเราไหนเราไปแล้วทำไมเราไม่ไปนี่วะ
ไปไหน
เกาะล้านวะ
โอ้ย กะเบิ่งเวลาเนี่ยเถาะ คือยังมันไปเร็วกลับเร็วได้หั่น ไปกับเบิดเวลาแล้ว ก็สิต้าวลูกต้าวเต้าเจ้ามันทันได้เดียวไปจักคนอยู่
ไปเกาะล้านเนาะ น้ำใส โอ้ น้ำแบบ
น้ำแบบดี
น้ำแบบ น้ำใสมาก น้ำใสมาก ใสเห็นตัวปลา มองไปเห็นปลิงนึกว่าหน้าตัวเอง
มันอะ มันพอใจ
มาแล้วก็หลายเดียว
พี่น้องลูกข่อยมีแต่ผู้มันมาเนาะ สู้เขาเด้อ ต้นน้ำเด้อ เอาเล็งเจ้าเล็ง เอาเล็งเจ้าเล็ง แกงสันเล็บกูจีกเบิดละตัน จั่งซี้พี่ก็จั่งซี้ล่ะลูกแกะมาลัยจั่งซี้ล่ะซุมื้อนี้ได้แกะอยู่
แกให้คนอื่น
แกะให้คนอื่นกับเย็บ
หนูก็แกะให้คนอื่นเนี่ยแกะให้น้อง
ได้เย็บอยู่
อ๋อ แกะให้มานะติน่ะ อ๋อเป็นของเจ้าของ
เดี๋ยวพี่ก็ได้แกะ เดี๋ยวผมก็จะได้แกะให้พี่ได้เป็น สลับตากันเลย
อือหือ
สลับตาแกะให้กัน
สาบตาแกะให้กัน แต่บัดนี้ว่ามีแบ่งเงินให้กันบ่
ยัง
ยังติเอามาแบ่งให้พี่แหน่จัก200นั่นน่ะ
ได้
ค่าแกะ
วันนี้นะ
ค่าโอ๊ยค่าให้กำลังใจ
คนที่เป็นเจ้าเลี้ยง
ทะเลก็คือ
เลี้ยงทะเลเรานะ
มานะ
มานะ
เพราะว่าเมื่อวานบอกว่าจะเลี้ยงแล้ว แต่ว่าเราไม่ให้มันเลี้ยง ก็เลยจะให้เลี้ยงวันนี้ <laughs>
แล้วก็บอกว่าแดกเลยน้ำทะเลทะเลอะ
อาหารทะเลใช่ไหมแม่ ก็จินตนาการว่าทะเลใช่ไหมแล้วก็กินข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
เอามาเร็วมาอีก
ฮะอันนี้แกะด้วยเหรอเนี่ย แกะไม่ต้องออกจากซองหรือเผื่อไม่ได้ใช้หรือเปล่า
แมน ไอโอปอเนี่ย
แล้วทำไมไม่พับใส่ถุงไว้ยังไงกลัวมันหายใช่ไหม
ใครทำมาให้เนี่ย
อัน
ฮะ
FC หน้าเวทีครับ
ทำดีจังเลยเนี่ยเขาไม่มีแม็กเลยนะ
เขาเอาสติกเกอร์แปะเอา
เกินแปะ
แบบไป จ้างทำหรือเปล่า
รับปริญญา
อืม งานรับปริญญาบือ
มีคนบีบดังผมอีกแล้วเมื่อคืนนี้
หืม
เขาสงสัยดัง
อ๋ออีเวนเปิดเพลงแกรมมี่มาให้คุยละ
สารแม่
ได้ยินอยู่ดิไกลๆนี่ ตัดผมชายผู้ใดไปตัดผมบอก ได้ยินว่าผู้ใดไปตัดผมวะ
ลา
มันไปเอา ลามไปตัดผมเหรอติลาม เอาคือแล้วเร็วแท้
ตัด
แต่ว่าพา ลูกๆไป นั่นอยู่พี่น้อง แต่ตอนนี้ร่มดีนะอีกสักหน่อยจะไม่มีร่ม เพราะเราต้องอพยพไปอยู่ริมหาด ผ้าเช็ดตรงเช็ดโตก็ต้องเอาไปนำดิ
1,700
แถวนี้หาดอะไรครับ
หาดอะไรก็ได้เยอะแยะเลยลูกอยากจะไปไหนก็ได้ แต่ไม่ไปหรอกหาด ทะเลไอ้พัทยากลางพัทยาเหนืออะไรไม่ไปหรอกไปนู่นที่เรา ถ้าเราจะไปกินอะไรกินกันจริงๆนั่งเล่นชิลก็คือ แหลมหาดไอ้นี่ นู่นอะ อะไรวะจอมเทียนจอมเทิน
เอาว่าใครบอกนะให้ไปอะไรนะบางแสนใครพูดนะ
อีแบม
ใครไปบางแสน
อีแบมบอกว่าอยากไปบางแสน
ทำไมพี่
มันบอกอีแบมว่าบางแสนมันสวย สวยตรงไหน มาใส่ลูกพี่กึม ฮะ มาใส่
ห้องน้ำจ้ะ
ไม่ใช่เสือ
ไม่ใส่กางเกงขาสั้นแต่ไปทะเลอ่ะ
ใส่อยู่ครับ
ไม่ฟิลขายาวไง
เขากำลังจะไอ้นี่แล้วกำลังจะไปแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะเล่นไหม
เดินไปเร็ว
ผมย้านมัน
อะไร
อย่ามันอย่างอย่ามันแหล่
ส่วนมากผมบ่เล่นน้ำทะเลเลย
ไปอย่างย่านแหล่
แม่นครับ
เล่นน้ำทะเลดีกว่าบ่คือเล่น
ส่วนนั้นมันก็แหล่บ่แห้งล่ะ
มันสิบ่แหล่ติ
แหล่นี่ก็แหล่
ส่วนนั้นมันก็แหล่บ่แห้งล่ะไปลงอีกมันแหล่กว่าเก่า ผมก็บ่ได้ว่าผู้ใดเดะ
บูลลี่ เก็บไปแม่
คือบ่มีพวงมาลัยแก่บ่บึม
2 3 5 6 7 8 9 10 9 20 22 23 24 25 20
เออ นับ เอานับ ไปสิพาไปซื้อจุ้ง กินจุ้งปะ
นับแล้วก็เอาไป
เชื่อครับ
จ่ายค่าของ
ฮ้อน
เอาเมื่อวานนี้ผมยืม
กึ่งหนึ่งก็อยากเล่น กึ่งหนึ่งก็บ่หาเล่น เล่นได้เพียง
กินน้ำก็เก็บ
ตาหิวให้ขี้ตา
ให้ขี้ตาอีกเหรอ
สำหรับพี่น้องคลิปนี้ บ๊ายบาย